ทำไมฝ้ายของสหรัฐอเมริกานะครับส่งออกได้มากที่สุดในโลกนะครับฝ้ายมีคุณลักษณะตามธรรมชาตินะครับคือเป็นพืชทนแล้งการเพาะปลูกฝ้ายจึงมีความต้องการใช้น้ำที่น้อยปริมาณการใช้น้ำของการปลูกฝ้ายทั่วโลกนั้นนะครับมีสัดส่วนเพียงร้อยละสามจากปริมาณการใช้น้ำในภาคเกษตรกรรมทั้งหมดของโลกนะครับฝ้ายสหรัฐอเมริกานะครับเป็นหนึ่งในพันธุ์ฝ้ายที่มีคุณภาพดีที่นำประเทศไทยนะครับเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอมากที่สุดนะครับนอกจากความบริสุทธิ์และคุณภาพของเส้นใยฝ้ายในผลิตภัณฑ์ของ Cotton ยู เอส ไอ ซี นะครับที่มอบสัมผัสนุ่มสบายไม่ระคายเคืองผิวแห้งแล้วนะครับยังเป็นเส้นใยที่มีมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับโดยผู้ปลูกฝ้ายสหรัฐอเมริกามีการพัฒนาวิธีการปลูกฝ้ายครับเพื่อลดการใช้และการทำลายทรัพยากรนะครับลดปริมาณการใช้พลังงาน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเส้นใยฝ้ายหนึ่งกิโลกรัมนะครับกว่า สามสิบ ปีมาแล้วนะครับแล้วก็ลดก๊าซปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อกิโลกรัมนะครับการปลูกต้นฝ้ายบนพื้นที่หนึ่งไร่ในหนึ่งปีนะครับสามารถช่วยดูดซึมน้ำปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง ห้าถึงหก ล้านตันนะครับลดพื้นที่การเพาะปลูกฝ้ายลงร้อยละสามสิบต่อจำนวนเส้นใยฝ้ายหนึ่งกิโลกรัมนะครับการปลูกฝ้ายลดการใช้ยากำจัดศัตรูพืชในกระบวนการเพาะปลูกนะครับเนี่ยแหละครับก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมนะครับสหรัฐอเมริกาถึงส่งออกฝ้ายได้มากที่สุดในโลกนะครับ